อยู่กับพี่อาจินมานานมากนะฮะ เอ่อสามสี่สี่สิบกว่าปีนะฮะให้เขียนเขียนเรื่องใกล้ตัว
อืม
อย่าเขียนเรื่องไกลตัวหัดเขียนหนังสือ ตั้งชื่อชุดให้ว่าพ่อเป็นหมอ เพราะว่าเมื่อรู้จักกันดีแล้วก็ภาวนาเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นทุกอย่างแต่จริงๆแล้วพี่อาจินเป็นทุกอย่างเอ่อเป็นเอ่อเป็นพี่ เป็นพี่ที่แสนดีนะเป็นครูอาจารย์ที่เยี่ยมมากเลยนะครับ เฮ้ยพวกไอ้พวก ชอบเขียนหนังสือในอากาศ พอมาเละแล้วตื่นเช้าว่าก็ลืมหมด
ก็จะมาคุยเรื่องคุณอาจินก็คือ ตอนนี้คุณอาจินไม่อยู่แล้วก็
ครับ
วงการวรรณกรรมยังยังต้องเดินต่อไปอะนะว่ายังไงบ้างก็คนที่อยู่ก็
ครับ
คนที่ใกล้ชิดกับคุณอาจินอะไรก็อยากจะสัมภาษณ์พูดคุยอาจารย์ธาดาที่ผ่านมาลองเล่าให้ฟังนิดได้ไหมครับแบบอยู่กับคุณอาจินคุกคีมายังไงยังไงมั่ง
อ๋อผม
ครับลองเกริ่นๆให้ฟังก่อนก็ได้ครับ
อยู่กับพี่อาจินมานานมากนะฮะ เอ่อสามสี่สี่สิบกว่าปีนะฮะตั้งแต่ เอ่อพศ สองพันห้าร้อยสิบห้านู่น
อืม
นะครับ เอ่อจริงๆรู้จักกันก่อนหน้านั้นแต่ครั้นี้ก็จริงจังก็เริ่มเราเราพศสองพัน ห้าร้อย สิบห้า
ครับ
นะครับเริ่มเข้าไปช่วย ทำปกทำอะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่าครั้งแรกที่รู้จักนี่ผม จริงๆผมอยากจะเป็นนักเขียนอยากจะเขียนหนังสือหลังจากที่เขียนเละละมาตลอดหมายถึงว่าส่งไปตามสำนักพิมพ์ต่างๆได้ลงมั่งไม่ได้ลงมั่งได้เงินมั่งไม่ได้เงินมั่งอะไรตรงนี้จนกระทั่งก็รู้จักกันก็อยากจะเขียนหนังสือ ก็รู้มาว่าพี่อาจินนี่เป็นคนอีกประเภทหนึ่งไม่ชอบที่จะให้ใครใช้เส้นใช้อะไรไปฝากฝังไม่ชอบชอบลุยเอาผมก็ลุยเข้าไปเลย คือเอ่อผมไม่รู้ว่าแกตื่นตื่นตื่น แกตื่นสายเขานอนดึกใช่ไหมตอนแรกๆผมโทรไป ทุกสิบห้านาทีแล้วสมัยที่แกอยู่หัวหัวช้างนะแล้วแม่บ้านตอนนั้นก็หัวฟาดหัวเหวี่ยงพอผมโทรมาทุกสิบห้านาทีจนกระทั่งถึงประมาณสักสิบโมง
ไอ้รูปดีๆนี่มันตรงกับเรื่องมันก็ไม่ลง
เอ่อแกก็ตื่นมา พอผม พอผมเอ่อ ได้คุยแกก็บอกว่า ผมก็บอกว่าผมมีรูปเยอะผมถ่ายรูปไว้เยอะ ผมอยากจะเอารูปมาให้พิจารณาลงปก
อืม
แกก็บอกอ่ะงั้นไปเลย แล้วก็ทำไมรู้ อยากรู้จักผมบอกผมอยากรู้จักครับติดตามผลงานมานานแล้วก็บอกไปว่าอยากจะได้หนังสือสองเล่มซึ่งหาซื้อไม่ได้ผมอยู่ต่างจังหวัดลงมาไม่ทันแกว่าเรื่องอะไรก็เรื่องอะไรก็บอกถึงก็บอกไปพบที่ซอยสุขาสอง ที่หลังกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ผมก็ไปตามเวลานัด พอไปถึง แกไม่เชิญให้นั่งนะถือผมท่าทางดุมาก ผมก็ชอบเข้าหาเสือแล้วผมก็เชิญเอาไม่เชิญผมก็ไม่นั่ง
อืม
ไหนเอารูปมาดูดิ
อืม
ผมก็เอา สไลด์ให้ถ่ายด้วยสไลด์ผม เอ่อ ให้ไปสองรูป แกก็คว้ารูปที่ถ่ายจาก ในระดับ Bird Eye View
ครับผม
ถ่ายที่ที่หัวหินอ่าวหัวหินนะ
อืม
อ่าวประจวบนะอ่าวประจวบ
เอามะนาวเอาเอาประจวบ
อ่าวประจวบ
เอาประจวบ
แต่ว่าเออถ่ายบนยอดเขา จำชื่อนึกปุ๊บปั๊บชื่อชื่อไม่ออกนะ เสร็จแล้วก็
ไม่ไม่ไม่นานนะแป๊บเดียว อะไรครับ เอารูปไปให้ดูที่อ่าวประจวบ
เอารูปให้ดูฮะ แต่ก็คว้ารูปอันนี้มาถึงปุ๊บเห็นไหม
อ่า
ที่ถ่ายที่ไหน อ่าวประจวบอ่าวประจวบจะเรียบร้อย แกก็บอกอืม อ่าวประจวบอะ แล้วก็เอ่อ ถามรายละเอียดก็จดจดเสร็จเรียบร้อย เรียกเลขาคุณอัญญามานี่ไปเรียก ไอ้คนทำปกมา
อืม
ไอ้ชื่ออะไรนะ
เอ่อไพบูลย์
คนทำปก ไม่ใช่
ลูก
ก่อนหน้านั้นน่ะที่ซอยสุขาสองคนแรกอะ
คนแรก อ๋อ
อะไรนะนั่นแหละ
ครับ
แล้วเรียกขึ้นมาถึง ถอดเอาปกนั้นออกที่จะลง
อืม
สัปดาห์นี้
เอาปกเราใส่แทน
เอาปกเอาปกนี้ลงก่อน
อืม
พอเสียเรียบร้อย <laughs> ผมก็ยังไม่ได้นั่งนะ อัญญา ใบเบิกมา เขียนเอง ให้ให้ค่า ปกนะ รู้สึกจะเริ่มด้วยสามร้อยห้าสิบนะ
อืมก็ถือว่าเยอะ
สามร้อยสิบสมัยเยอะทีเดียวสมัยนั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ยังยืนอยู่ เอา ใบเบิกให้อัญญาผมก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะงงหมดเลย เสร็จแล้วก็อัญญาหายไปแบบกลับมาถึงเอาเงินมาส่งให้แกก็ส่งเงินให้ปุ๊บ เอานั่งสิบอกเงินผมรับเงินมาดีใจไหมมาเห็นหน้าผมก็ได้เงิน <laughs> เราก็งงไปหมดเลย <laughs> นั่งแต่ก็สัมภาษณ์
อย่างนี้ก็ถือ
คุยโน่นคุยนี่อะไรอย่างนี้
ถือว่าคุณอาจินเป็นเป็นผู้ให้โอกาสในการเปิดเข้ามา
ครับให้โอกาสครับให้ให้โอกาสเปิดมาวันนั้นก็ ลงท้ายก็ได้ มาส่งท่านตอนนั้นท่านกำลัง ช่วย พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง เขียนคำโฆษณาพรรคอะไรต่างๆพวกนั้นก็มาส่งแถวแถว แถวแถว ถนนราชดำเนินแล้วผมก็กลับมาทำงานอะไรนั่นแหละถือโอกาสว่า พอรู้จักไปสักพักหนึ่งนานๆเอาภาพปกไปให้เรื่อยๆก็ลงมาได้สัก สี่ห้าปกผมก็เรียบเคียงบอกจริงๆผมอยากเขียนหนังสือ
อืม
นะท่านก็บอกสัมภาษณ์เลย บ้านอยู่ที่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไรทำงานอะไรจนกระทั่งรู้ว่าพ่อผมเป็นหมอเขาบอกให้เขียนเขียนเรื่องใกล้ตัว
อืม
อย่าเขียนเรื่องไกลตัวหัดเขียนหนังสือ แล้วก็ให้เขียนเรื่องหมอเกี่ยวกับพ่อ ตั้งชื่อให้ชุดเลยว่าให้เขียนออกมาเป็นชุดเลยถ้าทุนทำได้ เอ่อ ตั้งชื่อชุดให้ว่าพ่อเป็นหมอ หรือจะเขียนอะไรก็เขียนไป นั่นแหละฮะก็ก็ดูให้มาผมก็เกิดที่นั่นครับ
สำหรับ
แล้วต่อ ต่อมาก็เลยได้ทำกันหมดนะทุกอย่าง สรุปแล้วว่าอะไรที่ใครเขาไม่ทำนี่ จะอยู่กับผมหมด คอลัมน์ไหน ที่คนเขาไม่ทำแม้แต่คอลัมน์อาหารคอลัมน์เย็บปักถักร้อย ผมทำหมดนะครับผมหาคนทำได้หมดทำปกทำอะไรพวกนี้ อย่างกระทั่งทุกฟ้าที่เกิดขึ้นมานี่ผมจะมีผลงานอยู่ เยอะแยะครับ ก็คนรู้จักทั่วประเทศ
ทีนี้อ่าอาจารย์ธาดานะอ่านิยามคุณอาจินว่า เป็นอะไรอะเป็นของเป็นทั้งครูเป็นทั้งพี่เป็นทั้งเจ้านายเป็นยังไงบ้าง
เป็นทุกอย่างครับเอ่อคือว่า เอ่อเรานับถือกันนะผมจะเรียกพี่อาจินตลอดไม่ไม่เคยเรียกครูไม่เคยเรียกบกไม่เคยเรียกอะไร เพราะว่าเมื่อรู้จักกันดีแล้วก็ภาวนาเป็นพี่เป็นน้องกันพี่อาจินนี่ไม่มีน้องชายนะครับเป็นลูกคนสุดท้อง เอ่อผมเป็นลูกคนหัวปีไม่มีพี่ชาย ผมก็ภาวนาเป็นน้องชายแล้วเผอิญบ้านเราอยู่คลอง สายเดียวกันของราชโดจะไปโผล่บางยี่หนไปโผล่สุพรรณบุรีนะฮะไป ไปบ้าน ไปบ้านพี่อาจินนั่นแหละ เป็นแม่น้ำสายเดียวกันพี่อาจินก็พูดถึงอยู่เสมอเรื่องนี้นะว่าผมกับแกได้เกิด เกิดแม่น้ำสายเดียวกันเหมือนพี่เหมือนน้อง นะครับพี่อาจินก็เขียนไว้หลายๆแห่งนะครับวีรัตก็รู้ดีว่าเขียนไว้ที่ไหนบ้างไอ้เกี่ยวกับว่ารักชอบผมเหมือน เหมือนน้องชายผมก็รักเขาเป็นเหมือนพี่ชายครับ
แต่ก็คือโดยรวมแล้วก็เป็นทุกอย่างให้เรา
เป็นทุกอย่างแต่จริงๆแล้วพี่อาจินเป็นทุกอย่างเออเป็นเออเป็นพี่ เป็นพี่ที่แสนดีนะเป็นครูอาจารย์ที่เยี่ยมมากเลยนะครับเป็นครูเป็นพี่ เป็นเพื่อน
อืม
เป็นทุกอย่างครับ ให้ให้ทุกอย่างใครที่อยู่ใกล้ชิดพี่อาจินจะรู้ว่าพี่อาจินเป็นคนที่ดีมากเลยไม่เคยว่าใคร
อืม
นะครับไอ้จะตำหนิใครก็ไม่เคยแล้วใครจะตำหนิคนให้ได้ยินนี่ก็ไม่ฟัง นะไม่ฟังไม่ฟัง นะคุยเรื่องดีๆอย่าคุยเรื่องที่มันมันเป็นลบอะไรเงี้ยไม่ชอบ เป็นคนประเภทนั้นไม่เคยไม่เคยได้ยินแต่รู้จักกันมาไม่เคยได้ยินพี่อาจินว่าใครเลย นอกจากล้อกันเล่นๆในวงเล่าอะไรทำนองเนี้ยเออเออ อะไรเงี้ยอย่างกับพวกเรานะกินเหล้าเมาที่นี่นะ
อ่า
พอดึกๆก็จะออกมา เฮ้ยพวกไอ้พวก ชอบเขียนหนังสือในอากาศพอมาเละแล้วตื่นเช้าว่าก็ลืมหมด คือของจริงไม่ได้เขียน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะบางทีก็บอกเอ้าเขียนมาในเรื่องนี้ครับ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 ตอนเช้ามาถามผมพูดอะไรเรื่องอะไร <laughs> นะหลายคนจะเป็นลักษณะนี้นะครับโดนหมดละทั้งกำพูนละเอียดธาดาใครจะดัน ไอ้กลุ่มเนี้ยกลุ่มศิษย์สนิทสนมเนี่ยนะจะโดนมากกว่าเพื่อนเพราะว่าถึงสู่กันอยู่ตรงนี้
ครับ
เป็นสัดส่วนมากนะหลังจากทำงานเลิกงานแล้ว
หลังตอนนี้ก็คือคุณอาจินไม่อยู่แล้วเอ่อยังคิดถึงอยู่ไหมครับ
คิดถึงมากเลยครับคิดถึงเรียกว่าพูดแล้วขนลุกคิดถึงทุกคืนทุกวันนะครับพอนึกถึงอะไรได้ เหลียวไปถึงไหนเอาเจอปกหนังสือพี่อาจินยังหนังสือโอเลี้ยงห้าแก้วเนี่ยจะอยู่ในตู้หนังสือข้างโต๊ะทำงานผมตลอดอะไรพวกนี้นะรูปที่ผมถ่ายไว้ไม่ว่ารูปรับรางวัลที่โน่นที่นี่อะไรเกี่ยวกับฟ้าเมืองไทยเนี่ยผมจะมีหมด นะรูปที่ ยืนเดี่ยวๆคนเดียวอะไรทำนองเนี้ย
อืม
ทุกงานผมถ่ายว่ารูปไปเยอะ ก็จะคิดถึงกันนะครับ
มองวงการวรรณกรรมหลังจากคุณอาจินไม่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างครับอยากฝากอะไรไหมหรือว่าอยากจะ เอาวิถีทางของคุณอาจินมา มอบให้ทางคนที่ยังอยู่ในวงการวรรณกรรมหรืออะไรอาจารย์อาจารย์ธาดาคิดว่าหลังจากนี้เป็นไงบ้างครับ
วงวรรณกรรมนี่มันพูดยากนะเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งใหม่ๆแปลกๆมันมาจู่โจมเร็วเร็วมากเลยนะ พวกออนไลน์ทั้งหลายแหล่นี่ เอ่อเข้ามาถึงเนี่ยทำให้วงการในเขียนหนังสือนี่สะเทือนพอสมควรและเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยอ่าน ไอ้หนังสืออะไรอะไรเก่าๆแล้วนะครับแบบเก่าไม่อ่านแล้วมันทุกอย่างมันมาแบบใหม่หมด นะครับจะเขียนว่าจะเห็นว่าเอ่อพูดไปก็ก็เห็นในท้องตลาดนะครับว่าส่วนมากเรื่องมันมีไง
อืม
แต่มันก็จะเป็นสักระยะหนึ่งแต่ว่าในคนรุ่นผมก็คิดกันว่าสักวันหนึ่งนะ ไอ้การเขียนแบบเก่าๆ ก็คงจะคืนมาอีกหมายถึงว่าหนังสือหนังสือ ที่เป็นเล่มอะนะมันน่าจะคืนมาอีก
อืม
หลังจากที่ไอ้ เทคโนโลยีเรื่องออนไลน์อะไรต่างๆพวกนี้มันอิ่มตัวเต็มดีแล้วนะมันก็คงจะเวียนกลับมาใหม่แต่จะเมื่อไหร่เท่านั้นแหละครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปตามกระแสก่อน
ครับ
คนรุ่นผมรุ่นพี่อาจินอะไรที่ไปแล้วเนี่ยนะหรือรุ่นผมที่ยังเหลืออยู่ ก็ต้องพยายาม ทำให้ทันสมัยหมายถึงว่าทำตามกระแส
อืม
ต้องศึกษาเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆใช่ไหมเรื่องโซเชียลต่างๆนี่ แล้วก็เขียนในเว็บในอะไรไปอย่างที่ที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับต้องทำไปตามเพื่อความอยู่รอดไม่งั้นเราก็ไปไม่รอดนะครับ ก็มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นที่จะพูดก็คือถ้าอยากเป็นนักเขียนเอางี้แล้วกันนะก็ต้องเขียนหนังสือ อย่าเขียนในอากาศอย่านึก
อืม
ว่าจะผมจะต้องเขียนจะต้องเริ่มเมื่อนั้นเมื่อนี้เริ่มเลยครับ เริ่มเลย มันไม่มีเวลารอให้นะ ถ้าคุณเขียน แล้วมันจะมีใช่ไหมเขียน
ครับ
วันละห้าบรรทัดสิบบรรทัดอะไรก็เขียนไป มันถึงจะมีเรื่องขึ้นมาให้คุณเขียนต่อ อ่าผมจะบอกเทคนิคให้สมัยก่อนนี้นะ ที่เขียนหนังสือกัน ประเภทที่เขียนเรื่องยาว เป็นนวนิยาย ลงเป็นตอนๆเป็นรายสัปดาห์ เป็นรายเดือนอะไรก็แล้วแต่นะ ที่ลงเป็นตอนในนิตยสารเนี่ย มีคนหลายคนถามว่า มีเทคนิคไงที่อยากจะให้เขียนบางทีมันเขียนไม่ออก
อ่า
นะฮะ เอ่อยังพี่ประเอ่อ พี่ประเสริฐพิจารโสพล
ครับ
มีเทคนิคของท่านคือว่า เอ่อก่อนจะเลิกเขียนวันนี้ก่อนจะนอนคืนนี้นะฮะ ก็เอ่อเขียนให้จบบทไปบทหนึ่งนะฮะบทบทเนี้ยพวกนี้จะต้องส่งอะไรเงี้ย ให้เริ่มบทใหม่ไว้สักหนึ่งพารากราฟอย่างน้อยๆเอาไว้เป็นไฟจุดประกายว่าพรุ่งนี้จะไปอย่างไร อย่าไปนึกเอาพรุ่งนี้ว่าเฮ้ยตอนต่อไปจะไปไหนนึกทั้งวันนี้แล้วก็เริ่มไอ้ที่จะเขียนวันพรุ่งนี้ไว้สักหนึ่งพารากราฟอย่างน้อยแล้วมันจะเป็นไฟ เหมือนเป็นเชื้อที่มันไม่ไม่มอดอ่ะเหมือนเราเราสุมไฟไปเดินป่าอะไรเงี้ยก็คือถ้าเรามีไฟแล้วสุมไปตลอดคืนเนี่ยช้าๆมาไม่ต้องมา มามามาติดไฟใหม่มาเป่าใหม่ใช่ไหมเอาอะไรเติมไปมันจะไปได้เลยมันจะลุกขึ้นมา เหมือนกันขอให้จำตรงนี้ไว้คืออยากเขียนหนังสือต้องเขียนอย่าเมื่อนั่นเมื่อนี้อ๋อเดี๋ยวปีใหม่ค่อยเริ่มไม่ต้องครับเริ่มเดี๋ยวนี้วันนี้นึกอะไรได้ให้เขียนเลยอย่างผมนี่นะเออผมเขียนหนังสือแล้วผมทำงานด้วย ผมทำงานประจำสมัยหนุ่มๆนะครับ
ครับ
กลางวันทำงานประจำกลางคืนเขียนหนังสือ เอ่อผมจะถือหลักตามที่พี่อาจินสอนไว้ว่า เป็นนักข่าวนักเขียน ในตัวเนี่ยอย่าขาดสมุดพก
อืม
อย่าขาดปากกาต่อมาก็เอ่อมีเทปเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็ต้องมีเทปด้วย สมัยก่อนนี่เอ่อ ไม่มีเทป ผมขับรถไปทำงานนี่ ขับรถตามรถบรรทุกนะเขียน อยู่บ้านเมียก็ด่าออกมาจ่าก็จับผมจดไว้เลย
อ่าฮะ
ไอ้บอกเขียนอะไรปุ๊บสะดุดตาสะดุดอะไรให้เขียนให้บันทึกทันที สักวันหนึ่งมันจะมีอะไรออกมา และอันเนี้ยมันเอามาเขียนเป็นเรื่องสั้นเลยก็ได้
อืม
เมื่อมันมีประกาย
ครับ
จุดอะไรพวกนี้มันมันมันอยู่ในบันทึกพวกนี้นะฮะ ผมเนี่ยเมื่อก่อนนี้ถ้ามาหาพี่อาจินจะที่ทำงานหรือที่บ้านก็แล้วแต่ ต้องพก สองสามอย่างนี้ติดตัว ไม่งั้นโดนโดนอัด <laughs> พูดกันจากภาษาวัยรุ่นนะ ก็จะโดน อบรม
อืม
เออสอนไม่จำเห็นไหมเป็นนักเขียนนักข่าวต้องมีตลอดเวลา แล้วก็อยู่นะไม่เอาไม่รู้ตัวแล้วครับนั่งคุยคุยเอ้านี่จะบอกให้ จดนะ ไอ้นี่ของดีอะไรทำนองเนี้ยซึ่งของดีของแกก็เขียนเลยพูดประโยคมันๆสักประโยคสองประโยคให้ฟังนะแล้วให้จดไป ถ้าใครโมไปหาพวกปากกาแล้วโดน ต้องควักออกมาได้ทันทีอะไรทำนองเนี้ย
นี่คือที่เรามาวันนี้คือสิ่งที่คุณอาจินทิ้งไว้ให้
นี่จะทีมไว้ให้ครับ
ทิ้งไว้เลย ทีนี้อ่า คุณอาจินไม่อยู่ละเรา ถ้าจะให้พูด ถึงคุณอาจินให้เด็กยุคใหม่ที่ที่ยังไม่รู้จักเลยจริงๆเนี่ยรู้จักคุณอาจินเนี่ยเราจะให้คำนิยามหรือว่าจะเล่าให้เขาฟังว่าอย่างไง ถึงคุณให้ให้เขารู้จักคุณอาจิน
อ่านเรื่องอ่านเรื่องที่คุณอาจินเขียน แล้วคุณจะรู้จักคุณอาจิน อ่านเรื่องโดยเฉพาะชุดเมืองแร่ ชุดเมืองแร่ทุกเล่มนะครับ เพราะว่าเทคนิคการเขียนเรื่องสั้นพี่อาจินสอนไว้เอาง่ายๆชีวิตคนเราเนี่ย มัน เหมือนปล้องนิ้ว เป็นช่วงๆของชีวิตใช่ไหมอายุ เท่านี้ปล้องหนึ่งเท่านี้ปล้องหนึ่งเท่านี้มอง ถ้าจะเขียนเรื่องสั้นให้ตัดมาแค่ปล้องเดียวเขียนเรื่องเดียว อย่าเขียนมั่ว เหมือนที่ตำราเรื่องสั้นเขาก็เขียนกันไว้นะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องเน้นว่า เอ่อ ให้ตัดมาช่วงเดียวนิดเดียว เอ่อชีวิตคนเราเหมือนปล้องนิ้วเหมือนกันนะถ้าตรงนี้นะหนึ่งข้อจะว่าอายุสิบขวบอะไรเนี่ยเป็นยี่สิบเป็นสามสิบอะไรทำนองเนี้ย
อืมอืม
ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ จะเขียนอะไรเขียนช่วงไหนตัดมาแต่ถ้า เอามาปล้องมาต่อๆกันก็กลายเป็นเรื่องยาว เอาง่ายๆเขียนคิดแบบชาวบ้านนะ ครับ อย่าคิดให้มันมั่วไปหมด
อาจารย์
อยากเขียนอะไรเขียนอยากเขียนเรื่องแมวเขียนเรื่องแมวอย่าไปเอาหมามาปนอะไรครับครับ
แล้วก็ทิ้งท้ายอาจารย์ฝากผลงานอาจารย์นิดนึงเผื่อมีใครอยากไปตาม อ่านของอาจารย์ธาดาอ่าตอนนี้มีอะไรให้พอ รุ่นใหม่ๆได้อ่านบ้างไหมครับ
รุ่นใหม่ เออ ไม่รู้ว่าพ่อเป็นหมอนี่ยังจะมีอยู่ในตลาดหรือเปล่านะพ่อเป็นหมอ ซึ่งเกิดจากเรื่องสั้นที่ลงในฟ้าเมืองไทย
ครับ
แล้วผมเอามารวมเล่มแล้วก็ได้รางวัลชมเชยจากสพท เอ่อ ได้รับรางวัลจากพระเทพนะฮะ
ครับผม
เล่มนี้ไม่ทราบว่าในตลาดยังมีหรือเปล่าเพราะเล่มนี้ ได้พิมพ์สองครั้งเอ่อ แล้วก็หนังสือหมดในช่วงนั้นนะครับ ธรรมศาสตร์ก็มาติดต่อขอเอาไปเป็นหนังสืออ่านนอกเวลา ของ เอ่อของ ของนักศึกษาปีหนึ่ง
ครับ
นะของธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ส่วนมากก็จะมีเรื่อง เรื่องบู๊เรื่องเอ่อผีเรื่องอะไรพวกนี้ที่ เอ่อเป็นผลงานที่ลงในนิตยสารต่างๆตั้งแต่ เอ่อ ฟ้า เรื่องจริงฟ้าเมืองไทยอะไรต่ออะไรมา กระทั่งถึงสุดท้ายก็ ที่ลงในนิตยสารบางกอกตะวันบางกอกรายสัปดาห์ซึ่งผมเป็นบรรณาธิการมาสิบสองปีนะครับอันนี้ช่วงนี้จะมีเรื่องบูสไตล์บางกอกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อะไรนะเอ่อจะเป็น ลุยเจ้าพ่ออะไรเงี้ยนะ แล้วก็ มันนึกปุ๊บปั๊บนึกออกเพราะเรื่องมันเยอะแนวนักเลงฮะเรื่องจริงแบบนักเลงแบบ
แนวนักเลงแนวอะไรพวกนี้
เรื่องบู๊อะเรื่องบู๊แบบอรวรรณเขียนแบบใครเขียนเนี่ยครับ คือว่าในในใน ในบางกอกจะมีมากเลยนะครับ ผมอายุเยอะแล้วนึกปุ๊บปั๊บนึกไม่ค่อยออก
ไม่ <laughs> เป็นไร
แต่เรื่องมันเยอะอย่างเงี้ย มันมันมากมากมายเอ่อก็ติดตามได้ในเว็บก็มีนะฮะในเว็บเข้าในเว็บแล้วก็เอ่อพิมพ์นามปากกาผมก็ได้ เอ่อชาญชัยมงคลณัฐ ธัญดาหรือว่าเอาง่ายๆพิมพ์ชื่อธาดาเฉยๆธาดาเกิดมงคล
ครับ
ก็จะเห็นเรื่องเรื่องผมเยอะแยะตั้งแต่เรื่องสั้นเรื่องผีเรื่องนวนิยายบูนะครับ มีเยอะเยอะมากมาย <laughs> จำชื่อไม่หมด
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ